สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสทาทาดีเซล รถมีอาการไฟ check engine เด้งนะฮะ ดับเครื่องแล้วก็พอดับเครื่องไฟ engine ก็หายนะดูอันนี้ไม่มีโชว์นะเดี๋ยวเราไปลองขับ test กันดูนะ มาดูอาการเบื้องต้นนะฮะรถเร่งไม่ขึ้นไฟโชว์นะฮะ ตามนี้นะ โค้ดขึ้นเกี่ยวกับระบบอากาศนะฮะ การฉีดน้ำมันอะไรไม่สมบูรณ์ speed sensor ก็คือพูดง่ายๆเลยไอ้โค้ดหลังๆเนี่ยก็คือเกี่ยวกับพวกรอบไม่ได้นะคือลูกค้าใส่เป็นเพลาลอยมารอบมัน ขับเร็วๆแล้วรอบมันจะขึ้นโชว์เกี่ยวกับประมาณพวกนี้การฉีดน้ำมันพวกรอบเครื่องรอบอะไรเนี่ยมันจะเด้งประมาณนี้นะก็คืออันนี้ตัดออกไปหลักๆเลย2ตัวนี้ที่มาใหม่นะ2ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอะไร มาดูโทโบนะไม่ทำงานนะครับ อันนี้ไม่ดูดขึ้นนะ ดู เนี่ย ไม่ทำงาน จากที่ตรวจเช็คนะก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงอินเตอร์นะตัวนี้ เสีย1ตัวด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ เข้าไปดูนะ หลังจากเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัว ตรงท่ออินเตอร์เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาติดเครื่องดูกันนะว่าดูดไหม ดูชักนะชักนะ ไม่ชักนะ เดี๋ยวลองมาดับเครื่องดู พอดับเครื่องดูดนะ ก็แสดงว่าตอนเนี้ยเซ็นเซอร์ตัวนั้นสั่งทำงานละ ดูดขึ้นปกติอันนี้คือเซ็นเซอร์สั่งทำงานแล้ว ตัวนี้มีปัญหาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นแอร์เซนเซอร์ แอร์โฟ นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้าไป หลังจากเปลี่ยน แอร์โฟ นะ กับแมปเซนเซอร์ เดี๋ยวติดเครื่องดูกันอันนี้เบื้องต้นนะเราเช็คโค้ดแล้วโค้ดไม่มีนะครับ โค้ดหายแล้วนะ ติดเครื่อง อันนี้ก็ดูดขึ้นเลยนะ ติดเครื่องปุ๊บดูดเลย ดู โอเค เบิ้ล โอเค ทำงานปกติฮะ เดี๋ยวไปลองวิ่ง test กันดูว่ารอบมาไหมฮะ หลังจากแก้ไขแล้วนะเปลี่ยน แอร์โฟ กับแมสมาลอง test กันนะ อัตราการเร่งดีนะ เอาวิ่งได้แล้วนะปกติไม่นะ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้แก้ปัญหาไฟโชว์รถเร่งไม่ขึ้นนะไฟ engine เด้งนะตัวนี้ตัวเป็นทาทาตัวดีเซลนะอันนี้ปัญหาเกี่ยวกับระบบอากาศนะก็คือแอร์โฟเสียกับเซ็นเซอร์แมฟนะตรงท่ออินเตอร์นั่นเองอันนี้ก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้ครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ